สวัสดีนะครับนักศึกษา วันนี้เราก็มาพบกันในครั้งที่ 4 นะครับในรายวิชาทักษะการประกอบอาชีพอช11002 ระดับประถมศึกษานะครับ เรื่องที่ 4 นะครับการขับเคลื่อนสร้างธุรกิจเพื่อเข้าสู่อาชีพนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการได้ 2. รู้และเข้าใจการพัฒนาแผนปฏิบัติการได้ 3. สามารถจัดการเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพได้ 4. สามารถอธิบายปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขที่เกิดจากการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ ก่อนเราจะไปรับชมคลิปสื่อการเรียนการสอน เราก็ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนเลยนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาพบกับรายวิชาทักษะการประกอบอาชีพ รหัสวิชาอช11002 ระดับประถมศึกษา การจัดทำแผนการปฏิบัติการ มีขั้นตอนการจัดทำแผนการปฏิบัติการ 5 ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. การวางแผน 2. การกำหนดเป้าหมาย 3. การกำหนดกิจกรรมดำเนินการ 4. การตรวจสอบแผน 5. การปฏิบัติตามแผน ค่ะ เรามาดูหัวข้อที่ 1 นะคะ การวางแผน 1. การวางแผน ความสำคัญของการวางแผน 1. เป็นการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 2. เป็นการกำหนดวิธีการดำเนินงานต่างๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ 3. ให้บุคคลรู้หน้าที่และความรับผิดชอบอย่างชัดเจน 4. ทำให้เกิดการประสานงานที่ดีและเป็นระบบในองค์กรค่ะ เรามาดูหลักสำคัญในการวางแผน การศึกษาข้อมูลพื้นฐานเพื่อการวางแผน 1. การวิเคราะห์ผลตอบแทนของการลงทุน การทำกิจกรรมใด ๆ ที่ต้องการคือผลตอบแทนที่ได้กำไร ดังนั้นการประกอบธุรกิจจึงเป็นกิจกรรมที่ต้องการกำไร คือกำไรที่เป็นตัวเงิน และกำไรที่เป็นผลพลอยได้ต่อสังคมค่ะ 2. การพิจารณาเกี่ยวกับสถานที่ประกอบการ ศึกษาสถานที่ประกอบการ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน วัตถุดิบ แรงงาน ตลอดถึงการขนส่ง ที่จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ 3. ช่วงระยะเวลาการผลิตมีความจำเป็นอย่างยิ่ง มีการวิเคราะห์ช่วงระยะความต้องการของผู้บริโภค ตลอดจนใช้ช่วงที่วิกฤตให้เป็นโอกาส เช่น น้ำมันราคาสูงจะต้องปรับเปลี่ยนมาใช้แก๊สแทนเป็นต้น 4. ความต้องการของผู้บริโภค จะต้องสำรวจความต้องการของผู้บริโภค มีความต้องการสินค้าแบบใด ปริมาณมากน้อยเพียงไรค่ะ การกำหนดเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมายมี2ลักษณะค่ะ 1. เป้าหมายเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงปริมาณ หมายถึง ข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของตัวเลข ที่แสดงถึงปริมาณ อาจเป็นค่าที่ไม่ต่อเนื่อง คือค่าที่มีจำนวนเต็มหรือจำนวนนับ เช่น จำนวนรถยนต์ในกรุงเทพมหานคร จำนวนบุตรในครอบครัวเป็นต้นค่ะ หรือเป็นค่าที่ต่อเนื่อง คือมีค่าจุดทศนิยมได้ เช่น ความสูง น้ำหนัก เป้าหมายเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพหมายถึง ข้อมูลที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามีค่ามากหรือน้อย แต่จะสามารถบอกได้ว่าดีหรือไม่ดี หรือบอกลักษณะความเป็นกลุ่มของข้อมูล เช่น เพศ ศาสนา สีผม คุณภาพของสินค้า ความพึงพอใจ เป็นต้นค่ะ การกำหนดกิจกรรมดำเนินการ เมื่อกำหนดเป้าหมายการผลิตแล้ว จะต้องมีการกำหนดกิจกรรมดำเนินงาน ให้สามารถมีผลผลิตได้ตามเป้าหมายได้แก่ การกำหนดสินค้าที่ผลิตตามลักษณะของสินค้า ซึ่งจะต้องผลิตจำนวนเท่าใดต่อวัน การจัดระบบแรงงานวัตถุดิบจำนวนเท่าไร ในแต่ละช่วง การจัดอุปกรณ์ให้ครบและพร้อมที่จะผลิตได้ตลอดเวลา การตรวจสอบแผน การตรวจสอบแผนทำได้โดยพิจารณาความเป็นไปได้ดังนี้ 1. การลงทุนเงินทุนจะใช้ตามแผนที่มีเพียงพอหรือไม่ 2. แรงงาน ที่จะใช้ตามขั้นตอนการดำเนินงานเพียงพอหรือไม่ 3. ขั้นตอนการดำเนินงานจะทำได้ตามทันเวลาและปริมาณงานหรือไม่ 4. วัสดุอุปกรณ์เพียงพอพร้อมที่จะใช้งานหรือไม่ 5. เมื่อดำเนินงานแล้วไม่ขาดทุน การปฏิบัติตามแผน เมื่อพิจารณาตรวจสอบแผนแล้วว่าสามารถดำเนินการได้ ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆตามแผน โดยมีหลักการดังนี้ 1. การดำเนินงานตามแผน 2. การติดตามผลการดำเนินงานอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ศึกษาสภาพปัญหา หาทางแก้ไขจากประสบการณ์ของผู้รู้ต่างๆ 3. ติดตามผลว่ากิจกรรมใดๆไม่ประสบผลสำเร็จ ต้องหากิจกรรมอื่นหรือผลผลิตอื่นแทน เพื่อจะได้มาซึ่งผลผลิตตามแผนที่กำหนดไว้นักศึกษาคะ เรามาต่อกันในเรื่องของหลักการแนวคิดวัตถุประสงค์และกระบวนการทำแผนปฏิบัติการกันค่ะ ในหัวข้อที่ 1 หลักการทำแผนปฏิบัติการ การดำเนินงานใดๆที่ต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่าย เป็นสิ่งที่ต้องมีการประสานงาน พูดคุยกันในส่วนที่แต่ละฝ่ายรับผิดชอบ เพื่อให้เข้าใจและสามารถทำงานเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ไม่ให้งานสะดุดสิ่งที่จะช่วยให้เป็นหลักฐานสำคัญก็คือการทำแผนปฏิบัติการ วัตถุประสงค์ในการจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อให้มีแนวทางการสร้างความสำเร็จในการจัดทำเป้าหมายที่กำหนดไว้ 2. เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการทำงานไว้ล่วงหน้าค่ะ 3. เพื่อลดความขัดแย้งในการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน 4. เพื่อลดความผิดพลาดและความซ้ำซ้อนในการทำงานค่ะ 5. เพื่อจัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของงานไว้ล่วงหน้านะคะ 6. เพื่อใช้ในการมอบหมายงานให้กับผู้ปฏิบัติที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 7. เพื่อใช้ในการกำหนดงบประมาณค่าใช้จ่ายของโครงการค่ะ 8. เพื่อให้แผนที่วางไว้มีความเป็นไปได้และใกล้เคียงกับการปฏิบัติจริงให้มากที่สุดค่ะ ในหัวข้อที่ 3 กระบวนการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนค่ะ 1. เตรียมแผนเพื่อการวางแผน 2. การเขียนแผนปฏิบัติการ 3. นำแผนปฏิบัติการไปสู่การปฏิบัติ และ 4. ประเมินผลแผนปฏิบัติการค่ะ การเตรียมการเพื่อการวางแผน การแสวงหาคำตอบเกี่ยวกับการวางแผนปฏิบัติการ ผู้จัดทำแผนปฏิบัติการจะต้องตอบคำถามต่อไปนี้คือ แผนปฏิบัติการอยู่ภายใต้แผนอะไร แผนปฏิบัติการมีวัตถุประสงค์อย่างไร อะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จของแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการเป็นแผนสำหรับงานประจำหรือเป็นงานโครงการ การเขียนแผนปฏิบัติการจะต้องเขียนให้ชัดเจน ให้สามารถวัดผลสำเร็จได้ 2. การสร้างแผน ผู้วางแผนต้องปฏิบัติการ จะต้องรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนปฏิบัติการ และนำมาประมวลการวิเคราะห์เพื่อดำเนินการสร้างแผนอย่างมีขั้นตอน การประชุมผู้บริหารระดับกลางหัวหน้างาน ผู้ปฏิบัติงานและบุคลากรรับผิดชอบด้านการวางแผนปฏิบัติการ เชิญวิทยากรหรือผู้ชำนาญการมาบรรยายในแผนที่เกี่ยวข้อง หรือจัดประชุมแผนปฏิบัติการหน่วยย่อยโดยใช้เทคนิคระดมสมองเพื่อการจัดทำแผน ผู้จัดทำแผนปฏิบัติการต้องกรอกข้อมูลแบบฟอร์มที่ทางองค์กรนั้นๆกำหนดไว้ และมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องค่ะ 3. นำแผนปฏิบัติการไปดำเนินงาน ต้องมีขั้นตอนการได้รับการอนุมัติแผนแล้วเท่านั้น การนำแผนปฏิบัติการไปปฏิบัติ ซึ่งจะต้องอาศัยปัจจัยหลายประการ ที่จะทำให้แผนปฏิบัติการบรรลุความสำเร็จและวัตถุประสงค์ เช่น การสร้างความเข้าใจแก่ผู้เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนปฏิบัติการ 3. การนำแผนปฏิบัติการไปดำเนินงาน ขั้นตอนที่ได้รับการอนุมัติแผนแล้ว การนำแผนปฏิบัติการไปปฏิบัติ ซึ่งจะต้องอาศัยปัจจัยหลายประการ ที่ทำให้แผนปฏิบัติการบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ค่ะ 4. ประเมินผลแผนปฏิบัติการ เป็นขั้นสุดท้ายของการวางแผนปฏิบัติการ เพราะเมื่อนำแผนโครงการ กิจกรรมไปดำเนินการแล้ว การจะทราบว่าแผนงานหรือโครงการหรือกิจกรรมนั้น บรรลุผลสำเร็จได้ ตามวัตถุประสงค์หรือไม่เพียงใดจำเป็นต้องมีการประเมินผลค่ะ ตัวอย่างแสดงเป้าหมายการผลิต ตัวอย่างการวางแผนการปฏิบัติการค่ะ
เรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์หรืออาชีพนะครับสิ่งที่นักศึกษาต้องพิจารณานะครับก็คือ 1 ในเรื่องของความเหมาะสมว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ นักศึกษาจะทำเนี่ยนะครับมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะครับบวกกับเรื่องของการสร้างกำไรนะครับเมื่อทำมาแล้วเนี่ย ผลที่ได้หรือกำไรที่ได้เนี่ยจะเกิดกับตัวนักศึกษาเองหรืออาชีพนั้นหรือไม่นะครับโดยต้องพิจารณานะครับในเรื่องของความรู้ความสามารถ ของตัวเราเองก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีความรู้หรือความสามารถ ระดับใดนะครับและโอกาสในการสร้างการตลาดเนี่ยนะครับว่าสินค้าหรือ บริการที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะต่อยอดในธุรกิจหรือการตลาดต่อไปได้หรือไม่นะครับสุดท้ายนะครับความสำคัญก็คือในเรื่องของความพร้อมในการผลิต นะครับนักศึกษาต้องมีความพร้อมนะครับ ในการผลิตสินค้าหรือบริการนั้นๆนะครับ เรื่องของการทดสอบผลิตภัณฑ์นะครับ นักศึกษาต้องมีความรู้นะครับในเรื่องของการทดสอบผลิตภัณฑ์นะครับก็คือ 1 เรื่องของการผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ นะครับผลิตภัณฑ์เป็นที่ต้องการหรือแก้ปัญหาหรือตอบสนองให้กับผู้บริโภคได้หรือไม่ นะครับผู้ใดหรือเป้าหมายใดที่จะเป็นคนใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับกลุ่มคนหรือระดับความสามารถของการใช้บริการหรืออาจจะในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับสุดท้ายครับราคาที่กำหนดไว้เนี่ยมีความเหมาะสมกับคุณภาพ ของสินค้า หรือผลิตภัณฑ์หรือไม่อันนี้นะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราที่เราสร้างหรือเราผลิตเนี่ยนะครับมีความต้องการนะครับหรือให้ ตอบโจทย์ให้กับคนที่เขาบริโภคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของมาตรฐานของผลิตภัณฑ์นะครับก่อนอื่นเนี่ยครับนักศึกษาต้องทราบก่อนนะครับว่ามาตรฐานเนี่ยคืออะไรนะครับเรามาเรียนรู้กันนะครับว่ามาตรฐานคือเกณฑ์ในการพิจารณาผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเพื่อให้ได้การรับรองว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้านั้นมีคุณภาพตามที่แจ้งไว้ในฉลากโดยมีมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับก็คือ มาตรฐานระบบคุณภาพนะครับหรือที่เราเรียกว่า ISO 9000 นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะใช้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ต้องการการรับรองคุณภาพนะครับ มาตรฐานระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ ISO 14000 นะครับจะเป็นการรับรองมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม นะครับโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการกำจัดน้ำเสีย หรือ มาไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะได้รับการรับรองมาตรฐานตัวนี้ไปนะครับ มาตรฐานตัวต่อมานะครับมาตรฐานข้อกำหนดทั่วไปนะครับว่าด้วยความสามารถของห้องปฏิบัติการสอบเทียบและห้องปฏิบัติการทดสอบนะครับมก 1300 ถึง 2537 นะครับจะเป็นมาตรฐานที่สร้างความเชื่อมั่นกล่าวคือหลังจากที่มีการทดสอบในห้องปฏิบัติการแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ ทำให้เป็นที่ยอมรับในผลการทดสอบนะครับหรือสอบเทียบนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของการช่วยแก้ปัญหาทางวิกฤตในข้อตกลง ด้านการกีดกันทางการค้ากันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับความสำคัญของประโยชน์เครื่องหมายมาตรฐานนะครับความสำคัญของเครื่องหมายมาตรฐานนะครับโดยทั่วไปนะครับเครื่องหมายมาตรฐานเนี่ย มันก็จะมีอยู่ในตราสินค้าหรือในสินค้านั้นๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่แสดงเครื่องหมายมาตรฐานนะครับแสดงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความมั่นใจนะครับกล่าวคือมีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานนะครับปลอดภัยในการบริโภคหรือการใช้นะครับราคามีความเหมาะสมนะครับเมื่อผู้ซื้อซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับความเป็นธรรมนะครับอันนี้คือความสำคัญของเครื่องหมายมาตรฐาน ประโยชน์ของเครื่องหมายมาตรฐานนะครับเราจะพบว่าประโยชน์ของเครื่องหมายมาตรฐานนะครับมีดังนี้นะครับ 1. สะดวกประหยัดเงินและเวลาในการเลือกซื้อนะครับและเลือกใช้สินค้าเพราะผลิตภัณฑ์มาตรฐานเป็นสินค้าที่สามารถใช้ทดแทนและมีมาตรฐานใกล้เคียงกัน 2. ได้รับความยุติธรรมในการเลือกซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคาและสามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการ 3. สามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนิดนึงนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลือกซื้อขนาดของท่อ PVC นะครับในลักษณะของ สินค้าที่มีมาตรฐานเนี่ยนะครับเราจะพบว่าการเลือกซื้อเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อคนละชนิดคนละยี่ห้อกันก็สามารถที่จะนำมาใช้ทดแทนกันได้นะครับ 4. สามารถทดแทนชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ชำรุดได้สะดวกและรวดเร็วไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งชุดเนื่องจากอุปกรณ์บางชนิดเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้เลยนะครับ 5. ซื้อส่วนประกอบและอะไหล่ที่ต้องการปรับเปลี่ยนได้ง่ายเนื่องจากอุปกรณ์มีให้เลือกใช้เลือกซื้อและขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาด ทีนี้เรามาดูตราสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายมาตรฐานนะครับจากภาพที่นักศึกษาเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์มอก.โดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับหรือสมอ.นะครับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้นะครับซึ่งผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับจะได้รับความปลอดภัย ตัวต่อมานะครับจากรูปนะครับก็จะเป็นตรารับรองคุณภาพระบบตรวจสอบสารพิษนะครับออกโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ที่ใช้รับรองว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะครับสามารถ ดำเนินการตรวจสอบสารพิษตกค้างในผักสด ผลไม้สดที่จำหน่ายได้อย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบได้นะครับให้เป็นไปตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตัวต่อมานะครับ ตรารับรองผักผลไม้ อนามัยนะครับมาตรฐานผักและผลไม้ปลอดภัยจากสารพิษนะครับหรืออนามัยเนี่ยนะครับเป็นเกณฑ์มาตรฐานอาหารปลอดภัยของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อมานะครับเครื่องหมายมาตรฐาน Q ตรารับรองอาหารปลอดภัยนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะพบกันมากนะครับสำหรับสินค้าทางการเกษตรนะครับเครื่องหมายที่สามารถรับรองมาตรฐานได้ก็คือเครื่องหมายมาตรฐาน Q นะครับเป็นเครื่องหมายที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการที่จะได้รับการรับรองเครื่องหมาย Q นะครับทางผู้ผลิตจะต้องผ่านมาตรฐานการรับรองอื่นๆมาก่อนนะครับอย่างเช่นการปฏิบัติตามมาตรฐานทางการเกษตรที่ดีหรือ GAP นะครับการรับรองมาตรฐาน GMP และ HACCP นะครับโดยสินค้าที่จะได้รับการตรวจสอบคุณภาพอย่างเคร่งครัด สำหรับตราสัญลักษณ์ตัวต่อมานะครับจะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับที่พูดถึงเรื่องของการรับรองผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ ACT ของสำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หรือมกทนะครับนักศึกษาดูนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตราสัญลักษณ์ที่พูดถึงเรื่องของการรับรองระบบงานเกษตรอินทรีย์นะครับจะคนละส่วนกันกับในส่วนของอาจจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับที่มี ISO เป็นตัวกำหนดนะครับหรืออย.ที่เกี่ยวเรื่องของอาหารและยานะครับสำหรับเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ ACT ตัวนี้นะครับต้องอยู่ภายใต้กรอบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะครับ IFOAM ซึ่งปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกยอมรับเป็นเกณฑ์มาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์ขั้นต่ำนะครับสินค้าอินทรีย์เพื่อการนำเข้า และตัวสุดท้ายนะครับที่ครูได้นำตัวอย่างมาให้พวกเราดูนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ Organic Thailand นะครับตัวนี้เนี่ยนักศึกษา คิดว่านักศึกษาน่าจะได้พบเจอเยอะที่สุดนะครับเป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์อินทรีย์ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่แสดงเครื่องหมายรับรองต้องมีส่วนประกอบที่มาจากการผลิตแบบอินทรีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เกี่ยวเรื่องของเกษตรอินทรีย์เกษตรธรรมชาตินะครับตั้งแต่ 95% ขึ้นไปจึงสามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand ได้
เป็นไงบ้างครับนักศึกษาจากที่นักศึกษาได้รับชมคลิปสื่อการเรียนการสอนและทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นมากน้อยเพียงใดหรือหากนักศึกษาท่านใดสงสัยหรืออยาก หาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือบทเรียนหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ครูขอลาไปก่อนนะครับ